วันก่อนมาซื้อแล้วอร่อยมาก อร่อยทุกไม้
ได้นะคะ
ต้องรอให้ไฟแดงก่อนเนาะค่อยย่างได้ หมักไม่นานก็ขายได้แล้ว
ครับ
หมักนานไหม
หมักนานไหมหรอ
ทั้งวัน
ก็พักเนื้อครับ มันถึงจะเข้าเนื้อ
อ๋อ เออ ทิ้งทิ้งไฟไม่ได้เลยเนาะ
ฮะ
ทิ้งไม่ได้เลยทิ้งแล้ว
ไม่ได้ทิ้งไหม
ทิ้งแล้วเป็นนิโกเลย ทิ้งแล้วเป็นนิโกเลย แต่ก็ต้องบางๆเนาะมันจะได้สุกเร็วเนาะ มัน
น้ำตาลก็ไม่ได้กินอ่ะ
มันสุก สุกทั่วถึง
ครับจะได้สุกเหมือนกันหมดใช่ไหม
อืม เออ พูดพูดเหมือนคนสุพรรณเลย
คนนครปฐมครับ
นครปฐมโอ้สูตรไก่ย่างธีรพันธ์นี่นครปฐมเหรอ
ครับผม
อ๋อ และมีเจ้าอื่นที่เขาธีรพันธ์นี่
มีครับแต่ว่าแล้วแต่สาขา
อ๋อ มีมีเครื่องในด้วย ไปตามงานตลอดเหรอ
ครับไปทำงานครับ
ไม่ประจำ อันนี้ราคา ห้าสิบบาทปีกนี่ล่ะ
นี่ฝั่งนี้หกสิบเซ็ตใหญ่
แถวนี้หกสิบ ปีกใหญ่ มีน่องมีมีอกมีปีก น่องอกปีก เล็บมือไม่มีนะคะ
ยังไม่ได้ย่างค่ะ
เออเล็บมือก็มีย่างแยกต่างหากอ๋อ
รับไก่จ้า
มีข้าวเหนียวด้วย
กำลังย่างอยู่ครับรอแป๊บนึง
รอตับ
เอาไหมเดี๋ยวเขาเดิน
จองไว้เลย จองไว้เลย ไม้ละสามสิบบาท
พี่ไม้พี่จางไว้ก่อนได้เดี๋ยวเขามาเอา เอาสามสอง ครับผม แล้วอันนี้อะไม้เท่าไหร่ อันนี้ห้าสิบหกสิบค่ะ
ตั้งแต่โควิดนี่ได้ขายไหม เหรอ โควิดสองสามปีนี้ออกตลาดกี่ครั้งเนี่ย
เพิ่งออกมาตอนลอยกระทง ย่างจ้าแวะกันจ้า
ลอยกระทง กับรอบนี้ อืม
ตับเป็นโลเตานะ ตับสองไม้ นั่งรอได้เลย
เออ เป็นเป็นไปตามงานดนตรีสัญจร
ของส่งฟ้าเลย
น้ำจิ้มแม่แจ๋ว นี่น้ำจิ้ม แม่แจ๋ว
แล้วก็ตับเนาะ
สับหรือว่าเอาไปทั้งไม้เลยคะ ค่าบริการนะคะ กินง่าย
อันนั้นไปแล้ว
สุกทั่วถึงค่ะ
คนละครึ่งเหรอคะ ข้าวเหนียวปะ ข้าวเหนียวไม่ค่ะ แต่จะน้ำตับ อันนี้ป้าเอาไหนบ้าง เจ็ดสิบหกสิบร้อยสามสิบแล้วก็ตับอีกหกสิบเป็นร้อยเก้าสิบ
อ๋อนี่ตับรวมกันไปแล้ว
ใช่ค่ะ
กลับไปก็ไปทำหรือว่ามีคนทำไว้รอ
มีคนทำค่ะ
มีคนทำรอ
เดี๋ยวเอาใส่ถุงเดียวกันก็ได้เดี๋ยวพี่เดินมาเอา
ได้ค่ะ
อืม เราซื้อเป็นแฟรนไชส์มาไหม
ค่ะ เป็นแฟรนไชส์ไหมมันไม่ใช่แฟรนไชส์ที่ของอิสลามเป็นไก่ตัว
เป็น
อันนี้มันเป็นไก่ไม้ของนครปฐมอ่ะ
โอ้ อ๋อ อิสลามเป็นไก่ตัวที่แฟรนไชส์
ใช่
อันนี้เราไม่ใช่แฟรนไชส์ อันนี้ของศูนย์นครปฐม ของซีไฟ อ๋อ ของซีพี โอเคค่ะ พี่ พี่ขอลง YouTube นะ ช่องช่อง YouTube เราไม่มีเบอร์โทรเนาะ
ไม่มีค่ะไปตามงานเรื่อย
ไปตามงานเรื่อยๆ งานงานที่เราไปนี่จะเป็นชื่อว่า
ๆกรุงเทพ
ตามคุณกรุงเทพปริมณฑล
ใช่ค่ะ
อ่า ชื่อคาราวาน
คาราวานอะไรอ่ะ ตลาดนัดสัญจร
ตลาดนัดสัญจร
บางทีหนูก็ไปลงงานวัด
งานวัด แล้วก็ตลาดนัดสัญจร เอ่อ ชื่อน้องแจ๋วป่ะ
แม่
แม่ชื่อแจ๋ว อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ